สวัสดีค่ะเด็กๆ คุณครูชื่อคุณครูสุภนรินทร์ทับโต จากโรงเรียนบ้านท่าอาจ วันนี้ Teacher Enjoy มีบทเรียนเรื่อง Regular Verb และ Irregular Verb หรือเราจะคุ้นเคยกันในคำว่ากิริยาสามช่องนั่นเองค่ะ พร้อมแล้วเราไปรับชมกันเลยค่ะ Regular verb and irregular verb กริยาสามช่อง กริยาสามช่อง คือคำที่ใช้เรียกง่ายๆ แก่การเข้าใจ เพราะมีสามช่องนั่นเอง กริยาสามช่องจะนำไปใช้เมื่อเราเรียนรู้ไวยากรณ์ภาษาอังกฤษเรื่อง สิบสอง เทนส์ โครงสร้างประโยคแต่ละเทนส์ไม่เหมือนกัน บางทีก็ใช้ช่องหนึ่งบ้าง ช่องสองบ้าง หรือช่องสามบ้าง ขึ้นอยู่ว่าจะเป็นเทนส์อะไร หลังจากที่เรียนเรื่องเทนส์เข้าใจ รับรองว่าจะหายงงกันเลยค่ะ เรียกกริยาสามช่องก็เพราะเหตุนี้นั่นเองกริยาช่องที่หนึ่งใช้เล่าเหตุการณ์ทั่วไป กริยาช่องที่สองใช้เล่าถึงเรื่องในอดีต และกริยาช่องที่สามบอกเหตุการณ์ที่เสร็จสิ้นแล้ว ตารางกริยาสามช่องแบบอปกติ irregular verb กริยาแบบอปกติ หรือกริยาผิดปกติ หมายถึงคำกริยาที่เปลี่ยนแปลงรูปร่าง ต่างกันทั้งสามช่องบ้าง หรือต่างกันแค่สองช่องบ้าง หรือไม่ต่างกันเลยก็มี Irregular verb กริยาอปกติ กริยาสามช่องนะคะ มีทั้งหมดหลายคำด้วยกันค่ะ มีเยอะมากๆเลยค่ะ แต่เด็กๆไม่ต้องตกใจนะคะ เราจะเลือกจำคำที่สำคัญสำคัญที่ในภาษาอังกฤษนำมาใช้บ่อยๆค่ะ ฉะนั้นเด็กๆจะต้องจำกริยาให้ได้ทั้งหมดเลยค่ะ ที่คุณครูนำมานะคะ เป็นการยกตัวอย่างนะคะต่อมาค่ะตารางกริยาสามช่องแบบปกติ หรือ Regular verb คือคำกริยาที่ไม่ได้เปลี่ยนแปลงรูปร่างแต่อย่างใด คงสภาพไว้เหมือนเดิมทุกประการ เพียงแค่เติม ed ต่อท้ายคำเพียงเท่านั้นค่ะ กริยาพวกนี้นะคะจะเติมเฉพาะ ed ต่อท้ายค่ะ ในช่องที่สองและช่องที่สามค่ะ พร้อมแล้วเรามาเล่นเกมกันเลยนะคะ Read แปลว่าอ่าน ช่องที่สองของ read คือคำว่า read ค่ะ เก่งมากๆเลยค่ะ ต่อมาค่ะ run แปลว่า วิ่ง ช่องที่สองของ run ก็คือคำว่า ran ค่ะ ต่อมาค่ะ say แปลว่า พูด ช่องที่สองของ say คือคำว่า said ที่แปลว่าพูดเหมือนกันค่ะ ต่อมาค่ะ see แปลว่า มองเห็น ช่องที่สองของ see คือคำว่า saw ค่ะ ที่แปลว่ามองเห็นค่ะ ต่อมาค่ะ send แปลว่า ส่ง ช่องที่สองของ send คือคำว่า sent ค่ะ เขียนเหมือนเดิมเลยค่ะ ต่อมาค่ะ sing แปลว่า ร้องเพลง ช่องที่สองของคำว่า sing คือคำว่า sang ค่ะ ต่อมาค่ะ sit แปลว่า นั่ง ช่องที่สองของ sit คือคำว่า sat ค่ะ แปลว่านั่งเหมือนกันค่ะ Sleep แปลว่า นอนหลับ ช่องที่สองของคำว่า sleep คือคำว่า slept เก่งมากๆเลยค่ะ Eat แปลว่า กิน ช่องที่สองของ eat คือคำว่า ate ที่แปลว่า กินเหมือนกันค่ะ ต่อมาค่ะ swim แปลว่า ว่ายน้ำ ช่องที่สองของคำว่า swim คือคำว่า swam แปลว่า ว่ายน้ำค่ะ ก็จบกันไปแล้วนะคะกับเรื่องกิริยาสามช่อง เด็กๆไม่ต้องกังวลนะคะ ถ้าเราหมั่นฝึกฝน และเห็นบ่อยๆ เราจะจำได้โดยอัตโนมัติเลยค่ะ คุณครูเป็นกำลังใจให้นะคะ ถ้าเด็กๆชอบ อย่าลืมกดติดตามช่องโรงเรียนบ้านท่าอาจ และติดตาม Teacher Enjoy ไว้นะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย